อ่ะนะคะแล้วก็คุณทองนินก็คอมเมนต์มาก่อนหน้านั้นนะคะขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณจักรพันธุ์ยมจินดาค่ะ
อืม
ซึ่งหลายๆท่านรู้จักดีเลยนะคะดิฉันก็รู้จักดูท่านมาตั้งแต่ยังสมัยเป็นเด็กๆอยู่เลยท่านเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังหนึ่งในตำนานคู่ขวัญเลยนะคะของช่องเจ็ดสีเนี่ยนะคะก็
ครับ
เสียชีวิตอย่างสงบด้วยอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
อืม
นะคะซึ่งทางลูกสาวค่ะของคุณจักรพันธ์ก็แจ้งข่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะระบุว่าพ่อนายจักรพันธุ์ยมจินดาได้จากไปอย่างสงบณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุ เจ็ดสิบ ปีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
นะคะก็ซึ่งอย่างที่เราทราบนะคะว่านะได้ติดตามเนาะก็คงจะเห็นเริ่มต้นนะคือจริงๆท่านเริ่มต้นการทำงานด้วยการเป็นนักพากย์หนังให้กับไทยทีวีสีช่องสามก่อนก่อนที่จะ เริ่มต้นอาชีพในสายงานข่าวเป็นครั้งแรกที่ช่องเจ็ดสีด้วยการเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็พากย์หนังละครรายการกีฬาไปด้วยก่อนจะปรับเปลี่ยนขึ้นมาเป็นบรรณาธิการฝ่ายข่าวช่องเจ็ดสีแล้วก็ได้นั่งอ่านข่าวภาคค่ำคู่กับคุณศัชนีนาคพงศ์
ใช่
แล้วก็หายหน้าหายตาไปจากจอแก้วแป๊บหนึ่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะในช่วงนั้นก็จะมีเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่สนามการเมืองอยู่ระยะหนึ่งแต่ก็กลับมาที่โต๊ะอ่านข่าวอีกครั้งที่ไทยทีวีสีช่องสามในปี
ใช่
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็กลับไปสู่นะเรื่องของวงการเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็คือจะสลับไปกับการเมืองกับสื่อแบบนี้ค่ะใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงเป็นบรรณาธิการเป็นผู้บริหารด้วยนะคะ
อืมอืมอืม อืม ครับ
แล้วก็บทบาทนะครั้งล่าสุดก็คือเป็นดีเจจัดรายการวิทยุ ทางคลื่นลูกทุ่งด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการกอล์ฟต่างๆก็ยังยังมีสายกีฬาเข้ามาอยู่ก็ยังไม่ได้ทิ้งตรงนั้นนะคะ
ใช่
นะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทราบข่าวเหมือนกันว่าหายหน้าหายตาไปแล้วก็ทราบว่าเนี่ยแหละท่านก็ล้มป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ใช่ ครับในเบื้องต้นก็เห็นว่ามีกำหนดเรื่องของงาน เรื่องของพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับนะฮะของ
ค่ะ
คุณจักรพันธ์ยมจินดานะครับคือสวดอภิธรรมนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะตรงตรงนี้นี่เองนะเลยจากเกษตรไปนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ วันพรุ่งนี้สิบหกตุลาเนี่ยนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาแล้วก็มีการรดน้ำศพเวลา สิบแปดนาฬิการวมไปถึงสวดพระอภิธรรมศพด้วย
ค่ะ อืมนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณจักรพันธุ์ยมจินดาด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ต่อครอบครัวด้วยนะคะ
อืม
นี่